สวัสดีค่ะ พบกับถุงแป้งอีกแล้วนะคะ วันนี้เราอยู่ที่ YD Wellness อีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาทำอะไรจากคลิปที่แล้วน่าจะคุ้นๆกันอยู่เนาะว่ามาทำจมูกเนาะรอบที่แล้ว แต่รอบนี้เฉลยเลยดีกว่าคือมาโมคางนิดนึงนะคางยังไม่เคยทำนะคะ เดี๋ยวไปตามกันว่าจะเป็นยังไงเนาะ วันนี้นะคะที่เราต้องกลับมาอีกที่นี่อีกหนึ่งรอบคือรอบที่แล้ว เราได้ดั้งใหม่ไปนะคะ perfect มากจึ้งมากดูสิ อันนี้ประมาณ 3 เดือนนะคะ จมูกคือเป๊ะเวอร์เป๊ะวางแล้ว แต่ประเด็นคือมันติดอยู่ตรงนี้ คือถุงแป้งเป็นคนที่คางสั้นเนาะ คางสั้นมาก คือแบบเวลาถ่ายรูปต้องใช้แอปช่วย คือมันจะพอดี แล้วแอบปรึกษาพี่หมอไว้ตั้งแต่รอบที่แล้วแล้วนะคะ ว่าแบบทำยังไงดีอะไรอย่างเงี้ย แกก็เลยบอกว่าให้จมูกพอเข้าที่ก่อนแล้วให้กลับมา ก็เลยอ่ะวันเนี้ยได้ฤกษ์ได้ชัยและเราต้องมาเพราะว่าจมูกอะมันพุ่งทีเนี้ยหน้าฉันไม่ได้แล้วนะคะ ก็เลยต้องกลับมาเพิ่มคางอีกสักนิดนึงแล้วเดี๋ยวมันต้อง perfect มากแน่แหละจริงเดี๋ยวไปรอลุ้นกันนะ ตื่นเต้นเบาๆ สวัสดีค่ะ วันนี้มาอัปเดตน้องคางครบ 3 เดือนแล้วนะคะ ให้ดูทรง สวยมาก สวยธรรมชาติมาก มีแต่คนทักก็แบบมันไม่โป๊ะนะคะ ครบ 3 เดือนแล้ว คางแผลเผลอโอเคดีมากนะคะ ตอนนี้ ทั้งจมูกทั้งคางคือแบบดีเวอร์มาก ใครเห็นก็คือมีแต่คนชมนะคะว่าสวย ขออภัยในความสิวนิดนึงนะ <laughs> มาอัปเดตให้ดูกันนะคะ เดี๋ยวทีนี้ขั้นตอนต่อไปเราอาจจะต้องแฟตต้องโบนิดนึงเนาะ เพราะว่าคางเราสวยได้รูปแล้ว เราอาจจะต้องทำอะไรเพิ่มให้หน้าเราสวยเพิ่มมากขึ้นเนาะทุกคนเนาะ อันนี้แวะมาให้ดูนะคะว่าครบ 3 เดือนก็จะประมาณนี้นะคะ จมูกก็ประมาณ 5-6 เดือนได้แล้วแหละ balance มากนะคะ มีแต่คนชมว่าแบบสวยไม่โป๊ะ แล้วก็คางไม่แหงนไม่ยื่นนะคะ กำลังดีเลยเข้ากับโครงหน้ามาก ชอบมากค่ะ